นะครับคุณผู้ชมครับ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับแมตช์แรกของทัพชบาแก้วของเราครับเจอกับ เกมเริ่มครับของเราเป็นฝ่ายลุก ศิลาวันคราวนี้วางลึกมาแบบเรียบร้อยไหมไม่ได้โอ้โหเอาบอลเด้งเอาละครับ 1-0 โอ้โหโอนโกครับ
ดูครับจากเตะมุมที่เซราวันเปิดกดดันมาเหมือนจะสกัดได้แล้วแต่จังหวะเคลียร์เนี่ยครับโอ้โหไปเตะ
สุนิสายทีหนึ่ง อีกหนครับ ในกรอบมีเป้าเดียวคือพัฒนันนะครับเอาได้มงด้วยได้มงด้วยโอ้โห กำลังจะบอกว่าครองบอลต่อครับของเราแล้วให้มาเอาครับเน่ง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 กระดกข้ามไม่ได้ครับโอ้โห ศิลาวันครับวางโค้งโด่งมาเสาไกลบอลย้อยๆตรงนี้ฟาวไหมไม่มีนกหวีดแบบนี้ก็เรียบร้อย 2-0 ครับโอ้โหผู้ตัดสินไม่ได้เป่าฟาวนะครับ
โอ้แล้วบอลมาเตะมุมที่ศิรวรรณฝากมาแล้วได้โขกย้อยๆมาลูกเนี้ยคือไอริสเสร็จรับเหมือนรับหลุดมาแล้วมาเข้าทางพัทรนันท์พอดีนะครับคือฝั่งเขาพยายามจะฟ้องว่าโดนเข้ามาเบียดนะครับจากปณิธาเนี่ยครับวิ่งเตยขึ้นมาสวยแล้วนะครับ
ลืมใจเปิดโรยมาโขกเน้นๆเอ้าตามซับได้ไหมข้ามไหมยังน่าจะข้ามแล้วครับโอ้เดี๋ยวดูเครดิตอีกทีนึงครับว่าเป็นใครนะครับแต่คุกคลิกคุกคลิกเนี่ย
บางแก้วดูครับจากบอลที่เปิดพุ่งไปทางเสาไกลหม่งมาจังหวะแรกนี่ติดเซฟก่อนซ้ำดาบ2ก็ติดนะครับโอ้โหแล้วมา
เพื่อนบอกให้ยาวเลยครับยังไม่ยาวเอาถ้าสั้นแล้วโดดเลยครับมาเอาครับได้ไม่ได้ข้ามไม่ข้ามยิงสวนเลยแบบนี้เรียบร้อยโอ้โห 4-0 ครับ
จังหวะที่ไปปั๊มบอลแย่งมาได้แล้วฝากมาจนถึงสวรักษ์ก่อนที่จะยิงสวนตัวของไอริสไปครับคือเหมือน
กด พิสมัยสุดเส้นหลัง ดึงเล่นเองซะเลยครับโดนดึงจุดโทษครับแบบนี้โอ้ วิ่งเข้ามายิงโอ้โหเรียบร้อยครับมา ณัฐวดีมาเคลื่อนเกมตรงกลางครับมีเคลื่อนขยับให้แล้วเราดูเติมมาเอาจุดโทษอีกแล้ว เอาละครับเพื่อจะ 6-0 ครับโอ้โหคราวนี้
ขวานี่คือลูกนี้นี่ไม่ต้องเซฟเลยครับ เสียบเสาเข้าไปเลยนะครับ
เตะมุมของเราครับจะเปิดโดยปลื้มใจ วางโดยโรยมาเอาแล้วตกโอ้เรียบร้อยก็ไปอีกครับโอ้โห
ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับจากปลื้มใจที่หยอดมาแล้วโหแทงเข่าเข้าไปเลยครับปณิธา เลยไปทางเสาไกลแล้วก็ประกบกันไม่ดีเองด้วย
อ้าวธนิการถึงพอดีธนิการเอียงยิงขวาที่เซฟตัวซ้ำเรียบร้อย โอ้โหเอาบอลไป
จากตรงนี้ครับที่จิรพรเป็นคนสกิดต่อให้ธนิการนะครับยิงติดเซฟแล้วก็มาเข้าทางพอดีครับจิรพรมงคลดี โอ้โห เอาไม่อยู่ครับเกมรับของอินโดนีเซีย บอลเป็นใจ
นิสา มีเวลาแล้วครับบรรจงครอสแล้วเปิดมาทิ้งตัวบอลโอ้โหไม่ได้เกี่ยวทีเดียวธนิการไม่ได้อีกเหมือนกันโอ้โหลูดิก้า ครบแล้วนะครับแล้วก็จบเกมครับ เป็นทีมไทยของเราเอาชนะอินโดนีเซียได้8 ประตู